ฉันเป็น Imperial Yes Partner ฮะฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Yes Partner ฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Yes Partner ฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Partner ฮะฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Partner ฮะฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial สปอนเซอร์ ฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial
ในธุรกิจอะโทมี่ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็น Imperial Master
เพราะเราเชื่อมั่นในพลังของทีม
และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน
Partner พี่จะทำให้ทุกคนเป็น Imperial
เพราะที่อะโทมี่เราจะไม่ได้เดินทางคนเดียว
แต่เราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน
ความสำเร็จของคุณคือความสำเร็จของเรา
เราจะเป็น Imperial Master สำเร็จ
ครับผมครับผมและนี่ก็คือนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้ง ห้า ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่าน Imperial Master คิมยอนซุกขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลครับ
ค่ะ โดยวันนี้นะคะคุณแบงค์ท่านก็จะมาส่งมอบความสำเร็จให้กับชาวอะโทมี่ประเทศไทยด้วยตัวท่านเองเลยนั่นเองค่ะคุณแบงค์
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแต่ละท่านนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละทีมที่สร้างสรรค์วิดีโอมานะครับ
ค่ะ
มีพลังและก็กระตือรือร้นมากๆครับ
ใช่แล้วค่ะ และขอเชิญผู้ชนะเลิศอันดับ ห้า ได้แก่ Diamond Master ดัชภัทรพงศ์กิติค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่ชนะเลิศอันดับ ห้า นะครับ รับ Atomy Absolute Skincare หนึ่งเซตมูลค่า หกพัน บาท
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และผู้ชนะเลิศอันดับ สี่ ได้แก่ Star Master นพศรทุตาค่ะ
ครับสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับ สี่ นะครับ รับ Atomy Absolute Skincare Set สอง ชุดมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ค่ะ และผู้ที่ชนะเลิศอันดับ สาม ได้แก่ ชโรสมาสเตอร์โชติกาวงปัญญาค่ะ โอ้มาเป็นทีมเลยนะคะคุณแบงค์
โอ้ ครับ และผู้ชนะเลิศอันดับ สาม นะครับ จะรับ Atomy Absolute Skincare Set สาม ชุดมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
ค่ะ โอเค และผู้ชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คุณณัฐนันท์แก้วอ่อนค่ะ มาเป็นทีมอีกเช่นกันนะคะ
ครับ แน่นอนนะครับ ผู้ชนะเลิศอันดับ สอง นะครับ จะรับ Atomy Absolute Skincare Set สี่ ชุดมูลค่า สองหมื่นสี่พัน บาท
ค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ และรางวัลผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ Diamond Master สิรินุอานีอารยสันค่ะ
ครับ และสำหรับผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ รับ Atomy Absolute Skincare Set ห้า ชุดมูลค่า สามหมื่น บาทครับ
ว้าว ยินดีกับ ผู้ชนะเลิศทั้ง ห้า รางวัลด้วยนะคะและเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ
เชิญขึ้นมาด้านหน้าเลยนะคะ อ่าอาจจะยืนเอียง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 ให้ดูสวยงามนิดนึงนะคะ โอเค จัดภาพสวยๆเลยค่ะ มองกล้องบริษัทนะคะ บีบเข้าอีกนิดนึงนะคะอ่าโอเค สาม สอง หนึ่งอะโทมี่ ว้าวยินดีกับทั้ง ห้า รางวัลด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะคุณแบงค์
ใช่ครับ และขอขอบคุณนะครับ ท่าน Imperial Master คิมยอนสุกด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ 감사합니 다
กัมซามิดา ค่ะ